สวัสดีค่ะ พบกับป้านิกาอีกครั้งแล้วนะคะ ที่ช่องของป้า Cooking Learning Eating by นิกานะคะ วันนี้อากาศก็ใช้ได้เลยค่ะ อากาศดีเหมือนเดิม ป้าไปท่องเที่ยวหลายแห่งเลยกับลุงไปธุระไปตลาด ไปโน่นนี่นั่นหลายแห่ง วันนี้ป้าจะทำอาหารไทยกินกัน มีอาหารเมนูเตรียมไว้แล้วค่ะ วันนี้อาหารไทย แล้วก็อาหารเยอรมันค่ะ เป็นอาหารที่ลุงชอบนะคะ ป้าก็เป็นสูตรของป้า ป้าก็ชอบเหมือนกัน ป้าจะตำแจ่วแบบคนอีสานบ้านป้า แล้วก็นึ่งปลาใส่ผักต่างๆที่ป้าพอจะหาได้แถวนี้นะคะ แล้วก็ที่สวนของป้าด้วยนิดหน่อย ลุงก็จะกินชนิดเส้นหมูชุบแป้งทอดแบบคนเยอรมันที่ลุงชอบมากค่ะ เดี๋ยวป้าพาชมสวนเล็กๆดอกไม้ข้างบ้านป้าด้วยนิดนึงนะคะ เผื่อมีคนชอบอยากดูดอกไม้สวยๆนะคะ อาจจะเป็นที่น่าสนใจได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวในนาของเขาแล้วค่ะ เขาก็เก็บฟางแล้วก็จะไถมุดไถดำอะไรก็ว่าไป ป้าก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ นาข้าวฝรั่งเก็บเกี่ยวหมดแล้วค่ะแถวเนี้ย เมื่อวันก่อนนี้เครื่องยนต์เขามาวิ่งเต็มน่าสนใจมาก ป้าก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้มาให้ดูกรรมวิธีของเขาอะนะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ พวกเครื่องยนต์ทางการเกษตรของเขาใหญ่ๆเยอะมาก แต่น่าสนใจนะคะ สไตล์ของคนเยอรมันอะนะคะ อะไรก็ต้องใหญ่ ต้องแข็งแรง ต้องอะไร เนี่ยค่ะ คนขับของป้า ไปไหนไปกันนะคะ สองเท่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้ไปขนของสู้ตายกันค่ะ เข้ามาในเมืองนี้แหละค่ะ เนี่ย จะมาย้ายของน้องสาวสามีป้าอีกวันหนึ่ง น้องสาวสามีป้าคือน้องสาวลุงเฮนะคะ อยู่ในเมืองนี้ล่ะค่ะ ย้ายจากบ้านเก่า มาอยู่ห้องใหม่ค่ะ สไตล์เขตบ้านของพวกป้าจะเป็นอย่างนี้แหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีแดดจัด แต่ว่าลมแรง มันเป็นฤดูกาลที่จะเข้าใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ป้าว่าจะมาย้าย พืชบางอย่างมาแบ่งกอเข้าไปปลูกที่ใหม่นั้นนะคะ มาแยกมาขยายพันธุ์ ดูก่อนว่า จะขยายพันธุ์อะไรได้บ้าง นี่เดือนสิงหาแล้วค่ะ จริงๆแล้วต้องย้ายช้ากว่านี้หน่อยนึง แต่ว่า ป้ามีเวลาตอนนี้ค่ะ ฝนก็ตกบ่อยๆ ก็ย้ายซะหน่อย ว่าจะย้าย ต้นเฟิร์นหรือต้นผักกูดนะคะ เป็นเฟิร์นกินได้ เขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ป้าขุดไว้ละ เดี๋ยวป้าจะเอาไปไว้หลังบ้าน เนี่ยแหละค่ะที่ป้าเตรียมว่าป้าจะเอามาไว้แถวเนี้ยแหละค่ะ เนี่ย เขาจะอยู่ใต้ กอไผ่นะคะ ตรงมุมเนี่ย ด้านหลังเนี่ย ถ้าเป็นพวกเฟิร์นพวกผักกูดนี่อยู่ใต้ร่มอย่างเงี้ยก็จะอยู่ ได้ดีเนี่ยป้าเตรียมที่ไว้หน่อยนึงช่วงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอามาลงเดี๋ยว อันนี้เป็นมันฝรั่งที่ป้าปลูกไว้นิดหน่อย เดี๋ยว อีกสักใบเหลืองกว่านี้ป้าก็จะขุดแล้วค่ะ ก็จะมีที่ อยู่หน่อยนึงนะคะ
ป้าไปทำธุระกับลุงมาหลายที่เลยค่ะวันนี้ป้าเหนื่อยมาก แล้วป้าก็ จะเข้าบ้าน ไปทำ กับข้าวเย็นนะคะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะคะวันนี้
วันนี้ป้าจะกินอาหารไทยอีกค่ะ อันนี้เป็นอาหารของป้านะคะ ป้าจะทำพริกแจ่วพริกดิบกินกับนึ่งปลา นึ่งผักนึ่งปลาแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว แบบคนบ้านป้านะคะ อันนี้ปลาเทราป้าหมักเกลือไว้แล้วค่ะ ป้ากินคนเดียวตัวเดียวก็พอค่ะ นะคะ อันนี้ป้าคั่วเสร็จแล้วนะคะ ป้าจะตำโขลกของป้า ในครกแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะปรุงเครื่องอีกทีหนึ่ง นะคะ อันนี้คือจะเตรียมเอาไว้กินกับปลานึ่งที่พูดนั่นนะคะ ป้าโขลกแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าเติมเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวใส่ชูรสสักหน่อยนึง อ๋อ ชูรสป้าก็ใส่สักประมาณ ช้อนชาหนึ่งไม่ถึงหรอกค่ะ ไม่ถึงช้อนชา แล้วก็ปลาร้า อันนี้เป็นปลาร้าตัวที่ป้าซื้อมาจากเมืองไทยแล้วใส่ขวดมานะคะ ต้องทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ป้าหยอดน้ำเขาหน่อย มีตัวออกมาด้วย ใส่น้ำขลุกขลิกนะคะ ทำอย่างนี้มานะคะ สะดวกมากเลย แล้วอันนี้ก็เป็นตัวที่ป้า แยกออกมาไว้ใส่ถ้วยไว้ต่างหาก เดี๋ยวป้าจะใส่ลงไปโขลก ในนี้เลยค่ะ ป้าชอบกิน น้ำพริกที่ใส่ตัวปลาร้ามาก เอาข้าวเหนียวจ้ำๆนะคะ เอาข้าวเหนียวจ้ำตัวปลาแดก สีกปลาแดก พ่อปานหลอกปอ เดี๋ยวป้าก็จะปรุงด้วย น้ำมะนาวหรือน้ำมะขามอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ แจ่วพริกดิบแบบ อีสานคนบ้านป้านะคะ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเจ๊ป้าจะตักใส่ชามให้ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แจ่วพริก ดิบของป้า แบบอีสานดั้งเดิมพ่อแม่ป้า พากินพาทำนะคะ เอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำ จ้ำข้าวเหนียวกับลวกผักก็หนึ่งปลา กับปลาหนึ่ง ผักหนึ่งด้วยค่ะ เข้ากันหลาย เว้ามาแล้วน้ำลายไหล นี่ละมื้อแลงจะกินอันนี้ เย็นนี้ค่ะ อาหารเย็นของป้า น้ำลายป้าไหลแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะนึ่งข้าวไว้ก่อนค่ะ ป้าแช่ข้าวไว้ละ ขวดของป้าอยู่ด้านโน้นน่ะนะคะ เดี๋ยวป้าไปล้างข้าวก่อนค่ะ มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าจะปิดฝาไว้ นะคะ เดี๋ยวสักพัก ป้าก็จะมาดูอีกที วันนี้ป้าดีใจมากที่ได้กินแจ่วพริกสดกับ ปลานึ่งของป้ากับข้าวเหนียวนะคะ ง่ายๆแบบบ้านเราง่ายๆ เราไม่มีกระด้งอะนะคะ ก็โอน ค่ะ ข้าวเหนียวของป้าได้แล้วค่ะ ลงกล่องแล้ว หอมฉุยแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวอยากจำแจ้วแล้วค่ะ เดี๋ยวจำแจ้วน้ำกันเด้อค่ะ วันนี้อาหารของลุงนะคะ วันนี้เป็นอาหาร ที่ลุงชอบอีกเหมือนกัน ป้าจะทำชนิดเส้นนะคะ หมูชุบแป้งทอด หมูชุบแป้งเกล็ดขนมปังทอด แบบคนเยอรมันน่ะนะคะ แต่ลุงน่ะเขาจะชอบแบบเนื้อสันคอแบบนี้ที่ว่าติด ทั้งเอ็นทั้งมันแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าจะทำให้ลุงวันนี้เสิร์ฟกับมันฝรั่งต้ม แล้วก็สลัดนิดหน่อยค่ะ ป้าล้างแล้วก็ซับแล้วนะคะ ป้าจะทุบซะหน่อย ต้องทุบนะคะ ถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่นที่เขาทำเขาจะนิยมเอาเนื้อสันนอกทำนะคะ ไม่มีเอ็นไม่มีอะไรเขาก็จะทุบให้เนื้อนิ่ม แต่อันนี้ไม่ต้องทุบมากก็ได้ค่ะ เพราะเป็นสันคอหมู ลุงชอบสันคอหมู ป้าก็ใช้สันคอหมูอย่างเงี้ย ประจำค่ะ ก็ไม่ต้องทุบมากนะคะ มาดูปลานึ่งของป้าหน่อยค่ะ ปลานึ่งเป็นยังไง โอ้ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะยกออกแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าจะทำทอด หมูชุบแป้งทอดนะคะ ตอนนี้ป้าจะคลุกแป้งแห้งก่อน มีแป้งแห้งแล้วก็แป้งเกล็ดขนมปังไข่นะคะ แป้งแห้งก่อน แล้วก็ ไข่ แล้วก็แป้งเกล็ดขนมปังค่ะ แป้งแห้งก่อนนะคะ แป้งแล้วก็ไข่ เนื้อนี้ป้าทุบแล้วป้าก็ใส่พริกไทยแล้วก็เกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำมันเป็นยังไง น้ำมันใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้แป้งเกล็ดขนมปังของคนเยอรมัน จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ จะเกล็ดไม่ใหญ่มาก บ้านเราจะเกล็ดใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่จะเกล็ดไม่ใหญ่ ป้าลงไปแล้วค่ะชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวทดลองดูก่อนนะคะ โอเค กำลังสวยค่ะ อันนี้มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งป้าต้มอยู่ด้านนั้น
นึ่งปลาเทราท์แสนอร่อยกับน้ำพริก แจ่วพริกดิบ ของป้า เสร็จแล้วนะคะ ข้าวหนึ่งกล่องใหญ่ กำลัง อยากกินมากเลยตอนนี้ค่ะ รอของปรุงแป๊บหนึ่ง อันนี้หมูชุบแป้งทอดของลุงชิ้นหนึ่งเสร็จละ เหลืออีกชิ้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็มีของลุงมาร่วมด้วยนะคะ
วันนี้หมูชุบแป้งทอดของลุงจะเสิร์ฟ ด้วยเซาวะเข่าของเยอรมันนะคะ หรือผักกาด ผักกะหล่ำปีดองค่ะเนี่ยค่ะสไตล์เยอรมันที่เขากินกับขาหมูเยอรมันกับอะไร นะคะ หมูอบ เนื้ออบอะไร ในฤดูกาลหน้าหนาวก็ว่ากันไป แต่ว่าลุงอยากจะกินนะคะวันนี้ ป้าก็เลยเอาซองเนี่ยออกมา กินไป2รอบแล้วล่ะค่ะ1ซองเนี่ยสำหรับ4คน3คนได้ค่ะ เนี่ยนะคะจะเป็นผักกะหล่ำปีดองค่ะ เนี่ยอีกชิ้นหนึ่งนะคะของลุง ลงไปแล้วค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ ลุง กิน2ชิ้นค่ะ ต้องกิน2ชิ้นถึงจะอิ่มนะคะของคุณลุง ไม่งั้นก็ไม่อิ่มค่ะ เนี่ยค่ะ แต่อย่างอื่นเสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บ เนี่ยอีกชิ้นหนึ่งนะคะของลุง ลงไปแล้วค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ ลุง กิน2ชิ้นค่ะ ต้องกิน2ชิ้นถึงจะอิ่มนะคะของคุณลุง ไม่งั้นก็ไม่อิ่มค่ะ เนี่ยค่ะ แต่อย่างอื่นเสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ หมูชุบแป้งทอดหรือว่าชนิดเส้นของเยอรมัน อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ ชิ้นที่2ละ จะเสร็จแล้วค่ะ ลุงก็คงจะหิวแล้วล่ะ เดี๋ยวป้าดูก่อน โอเค กลับอีกแป๊บนึง แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ อาหารของป้าระหว่างไทยกับฝรั่ง ก็ถึงวาระที่จะต้อง มากินกันแล้วค่ะ ลุงมาละ วันนี้ลุงไม่ได้ใส่เสื้อแดงนะคะ วันนี้ลุงเปลี่ยนแล้วค่ะ ลุงเปลี่ยนเสื้อละ ใส่เสื้อลายอื่นแล้วค่ะ อันนี้คือชนิดเส้น เสิร์ฟกับมันฝรั่งต้มเกลือแล้วก็เซาวะเข่า แทนสลัดนะคะ แล้วก็ นึ่งปลาเทราของป้ากับผักต่างๆ ผักก็จะไม่มี พวกยอดตำลึงยอดอะไรเหมือนบ้านเรานะครับ ช่วงนี้ป้าไม่มีค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว น้ำพริกแจ่ว พริกดิบแบบสไตล์อีสาน เมืองขอนแก่นเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ ขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะ ป้าขอคลิปจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ป้าขอกินข้าวก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ